สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้เรากลับมาพบกันนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับบทที่หนึ่งเรื่องอวัยวะภายในร่างกายนะครับวิชาสุขศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งนะครับอธิบายลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายในร่างกายนะครับวงเล็บพอพาน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับป สองทับหนึ่ง นะครับข้อสองนะครับ อธิบายนะครับวิธีดูแลรักษาอวัยวะภายในร่างกายนะครับวงเล็บพอพานนะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับป สองทับสอง ครับ อวัยวะภายในร่างกายร่างกายของเราประกอบไปด้วยอวัยวะชนิดต่างๆซึ่งนะครับรวมแล้วเรียกว่า อวัยวะภายนอกและอวัยวะภายในนะครับอวัยวะภายนอกเป็นอวัยวะที่สามารถมองเห็นได้เพราะอยู่ภายนอกร่างกายเช่นตาหูจมูกปากเป็นต้นนะครับ อวัยวะภายในเป็นอวัยวะที่อยู่ภายในร่างกายของเราซึ่งเราไม่สามารถมองเห็นได้เช่นสมองหัวใจ ตับไตปอดเป็นต้นนะครับผม และในวันนี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะภายในที่สำคัญดังต่อไปนี้ครับ อวัยวะภายในร่างกายนะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คือหนึ่งนะครับสมอง เป็นอวัยวะสำคัญในระบบประสาทนะครับตำแหน่งอยู่ในกะโหลกศีรษะลักษณะเป็นก้อนเนื้อนุ่มๆยุ่นๆเป็นลอนคลื่นนะครับสมองเนี่ยแบ่งออกเป็นสามส่วนก็คือหนึ่งสมองส่วนหน้าสองสมองส่วนกลางสามสมองส่วนท้ายนะครับมาดูหน้าที่ควบคุมการทำงานของร่างกายนะครับสมองเนี่ยมีหน้าที่เลยนะครับหลักๆคือการควบคุมการทำงานของร่างกาย สมองส่วนหน้านะครับมีหน้าที่ก็คือทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหวความคิดความจำสติปัญญาความรู้สึกนะครับเป็นต้นนะครับสมองส่วนกลางทำหน้าที่เป็นสถานีรับส่งนะครับประสาทระหว่างสมองส่วนหน้ากับสมองส่วนท้ายที่เกี่ยวข้องกับการมองเห็นและการได้ยิน สมองส่วนหลังนะครับทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อนะครับบริเวณใบหน้าการทำงานเหนืออำนาจจิตใจการทำงานของระบบกล้ามเนื้อและการทรงตัวนะครับเรามาดูวิธีการดูแลรักษาสมองนะครับข้อหนึ่ง พักผ่อนให้เพียงพอนะครับข้อสองกินอาหารที่มีประโยชน์ข้อสามนะครับไม่ดื่มสุราไม่เสพสารเสพติดนะครับไม่สูบบุหรี่ข้อสี่ ระมัดระวังไม่ให้ของแข็งนะครับมากๆเนี่ยมากระแทกศีรษะ ข้อห้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับวัยนะครับ สอง หัวใจครับหัวใจเป็นอวัยวะที่สำคัญที่สุดในระบบไหลเวียนโลหิต ตำแหน่งตั้งอยู่ในทรวงอกระหว่างปอดทั้งสองข้าง ขนาดนะครับ ประมาณเท่ากับกำปั้นของเจ้าของลักษณะคล้ายดอกบัวตูมแบ่งออกเป็นสี่ห้องคือ หนึ่ง หัวใจห้องบนซ้าย สอง หัวใจห้องล่างซ้าย สาม หัวใจห้องบนขวา สี่ หัวใจห้องล่างขวามีหน้าที่สูบฉีดโลหิต ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับจากรูปภาพเลยนะครับนักเรียนจะเห็นลูกศรชี้นะครับ ในส่วนต่างๆนะครับและห้องของหัวใจที่แบ่งออกเป็นสี่ห้องนะครับและ จากรูปเลยนักเรียนจะเห็นนะครับหัวใจซีกขวาเนี่ยนะครับจะนะครับใช้แทนด้วยสีฟ้าหัวใจซีกซ้ายจะใช้แทนด้วยสีแดงนะครับเรามาดูหน้าที่ของหัวใจซีกขวาเลยนะครับก็จะมีหน้าที่รับเลือดจากส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อส่งไปฟอกที่ปอด นะครับหัวใจซีกซ้ายนะครับ ฝั่งสีแดงเนี่ยนะครับจะรับเลือดจากปอดเพื่อส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย นะครับการทำงานประสานกันของหัวใจทั้งสี่ห้อง ทำให้หัวใจสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายได้เป็นปกติ หัวใจห้องบนขวานะครับจะรับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนน้อยจากทุกส่วนของร่างกายเพื่อส่งต่อไปให้หัวใจห้องล่างขวา ส่งเลือด ไปฟอกที่ปอด หัวใจห้องบนซ้ายรับเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนมากจากปอดส่งต่อให้หัวใจห้องล่างซ้ายเพื่อส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะครับอันนี้ก็คือการทำงานของหัวใจนะครับทั้งสี่ห้องนะครับ มาดูวิธีการดูแลรักษาหัวใจนะครับข้อหนึ่งเลยพักผ่อนให้เพียงพอข้อสองกินอาหารที่มีประโยชน์และหลีกเลี่ยงอาหารที่มีไขมันสูง ข้อสามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและเหมาะสมกับวัยข้อสี่ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอไม่เครียดครับ ข้อสามนะครับตับ นะตับนะเป็นอวัยวะสำคัญนะอวัยวะหนึ่งในระบบการย่อยอาหารตำแหน่งตั้งอยู่นะครับด้านขวาบนของช่องท้องและอยู่ใกล้กระบังลมนะครับและมีบางส่วนของตับวางอยู่บนกระเพาะอาหารลักษณะรูปร่างคล้ายลิ่มนะครับมีสีน้ำตาลแดงมีลักษณะเป็นสองกลีบขนาดไม่เท่ากัน มีหน้าที่ขับสารพิษออกจากร่างกายและผลิตน้ำดีซึ่งมีความสำคัญนะครับในกระบวนการย่อยของร่างกาย จากตับนะจากรูปภาพนักเรียนจะเห็นหรือเปล่าว่าตับจะแบ่งออกเป็นสองกลีบนะครับนะเรามาดูเลยนะครับตับกลีบขวาเนี่ยจะมีขนาดใหญ่เป็นหกเท่าของตับกลีบซ้ายนะครับนะแล้วตับกลีบซ้ายเนี่ยมีขนาดเล็กนะครับและแบนกว่าตับกลีบขวานะครับ นอกจากขับสารพิษออกจากร่างกายแล้วตับยังเป็นแหล่งสะสมของวิตามินต่างๆเช่นวิตามิน เอ นะครับวิตามิน ดี วิตามิน บี สิบสอง นะครับเป็นต้นนะเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการดูแลรักษาตับเลยข้อหนึ่งพักผ่อนให้เพียงพอข้อสองไม่กินอาหารดิบหรือสุกๆดิบๆข้อสามไม่กินยาเกินความจำเป็นเพราะสารเคมีในยาอาจมีฤทธิ์ทำลายตับข้อสี่ไม่ดื่มสุราและเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ข้อห้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอข้อหกกินอาหารที่นะครับ สะอาดและดื่มน้ำต้มสุกนะครับเสมอ วันนี้นะครับเราก็นะครับจบแล้วนะครับสำหรับการเรียนรู้เรื่องอวัยวะภายในนะครับทั้งสามอย่างนะครับเดี๋ยวเรามาพบกันนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเกี่ยวกับอวัยวะภายในนะครับในส่วนต่างๆของร่างกายในต่อไปสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ